สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์ครับลาวสตาร์ของวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าแต่เฉพาะชุดวินนะเข้าวินนะ เมื่อวานนี้ วันนี้จะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ โอเคครับมาดูกันเลยนะครับดูกันเลย ลาวสตาร์ของวันที่ 15นะครับ15 ตุลาคม 2568 นะครับแป๊บหนึ่งนะ เอา ครับ ลาวสตาร์เด่นนะครับเด่นนะ 6 7 8 นะครับขอเน้นที่ 7 กับ 8 นะ เด่น 7 กับ 8 นะครับ ความจริงมี 6 7 8 นะครับ 7 8 วินกับ 90 2 3 6 นะครับ 90236 นะครับ เน้นที่ 7 นะครับเนี่ย 7 อะไรครับนี่ 70 72 73 แล้วกันนะครับ 70 72 73 นะครับ 80 80 82 83 นะครับลายปากกาครับ ตามนี้เลยนะครับจดเอาเลยนะครับเด่นนะครับ 7 กับ 8 7 กับ 8 นะ 7 กับ 8 7 กับ 8 70 07 72 27 73 27ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ 90 23 6 7 8 นะครับวินกันนะหลายตัวไหม หลายตัวก็ตัดออก 5 6 7 7ตัวนะไม่หลายตัวหรอก7ตัวนี่แหละประมาณนี้กำลังดีนะครับ จดเอานะครับจดเอานะ ลาวสตาร์ออกบ่าย 3:45นะครับ 3:45ของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลม เพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีครับ ครับ